สวัสดีครับครับนี่นะครับอีกหนึ่งคลิปครับผมนะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านโนนทรายนะครับบ้านห้วยทรายหรือโนนทรายนะครับของ เมืองพีน สะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับนี่กับบรรยากาศนะครับหมู่บ้านในชนบทของสปป.ลาวนะครับอันนี้ต้นหมาก น้ำนมครับหรือว่าหมากละมุดนั่นแหละครับนี่เห็นบ่นะครับ นี่ครับผมนี่สภาพบ้านเฮือนนะครับพี่น้องผมอยากให้เห็นนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับเป็นบรรยากาศ สบายๆครับผมบรรยากาศแคมทาง ถนนหลักนะครับซึ่งเป็นถนนดินแดงอยู่นะครับผม นะครับ เส้นนี้นะครับที่เลี้ยวเห็นนี่จะวิ่งไปวีระบุรีได้นะฮะ ส่วนเนี้ยนะครับฝั่งนี้จะวิ่งไป เซทมวกได้นะครับผมนี่เด็กหน่อยนักเรียน หาก็มากันโรงเรียนนะฮะ นี่ครับกับบรรยากาศนะครับบรรยากาศหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศภายในหมู่บ้านเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ก็ยังมีฮ้องโกกากโกกากนะครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านนะครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นได้พบได้พ้อกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น โตตึงนะครับ โตตึง <laughs> อีหล่ามาตรงเฮียนติล่ะ เลิกเฮียนแล้ววะ <laughs> อ๋อนี่โรงเรียนนะครับไปโรงเรียนนะครับ นี่นะครับนี่พี่น้องครับนี่บรรยากาศหมู่บ้านนะครับในสปป.ลาวนะครับบรรยากาศผมอยากถ่ายให้เห็นพี่น้องพอ นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศในโรงเรียนเด็กน้อยนะครับผมโรงเรียน ของ อีหล่า แม่นโรงเรียนบ่นี่อ๋อโรงเรียนอ๋อ นี่ครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ ตามบ้านตามเฮือนแคมป์บ้านนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ อันนี้บ้านเขาค้าขายนะครับ อันนี้โรงเรียนนะครับนี่โรงเรียน นะครับโรงเรียนของ เด็กน้อยนักเรียนนะครับ โรงเรียนประถมนะครับประถมศึกษานะครับ นี่โรงเรียน รถนักเรียนมาได้นะครับนี่ โรงเรียนนะครับ กับบรรยากาศนี่เลยนะครับผม <laughs> นะครับเด็กน้อยนักเรียนในหมู่บ้านนะครับโรงเรียนประถม นะครับระดับประถม ศึกษานะครับ เอิ้นประถมสมบูรณ์นะครับอยู่นี่เนาะ นี่ การเล่นของเด็กน้อยนักเรียนนะครับกระโดดยางกระโดดหยังนะครับผม เด็กน้อยนักเรียนอยู่สปป.ลาวนะครับ เด็กน้อยเล่นกันนะฮะ กระโดดยางนะฮะ กระโดดยางอยู่นะฮะ นี่ครับเบิ่งนะครับเด็กน้อย หลากหลายนะครับ ความเพลิดเพลินนะครับ เล่นเลยเล่นเลยลูกเล่นเลยเดี๋ยวลุงถ่ายซื่อ <laughs> ลุงขอถ่ายได้เด้อลุงขอถ่ายรูปแหน่ เล่นเลยตามสบายตามสบาย <laughs> เดี๋ยวลุงขอถ่ายบรรยากาศไปเบิ่งแหน่ลุงอยากเห็นนะฮะ นี่ครับกับบรรยากาศเล่นไหมลูกเล่นซาเล่นซาลุงบ่ว่าดอก แต่เล่นหยังเขาเอิ้นว่าเล่นหยังลูกนี่เอิ้นหยังเล่นบักเก็บบ่แม่นบ่เขาเอิ้นเล่นบักหยัง <laughs> เด็กน้อยอายนะครับเด็กน้อย เอาอยู่โรงเรียนนี่คือแต่แม่ยิงแท้ผู้ชายไปไส พุ่นบอกผู้ชายมีส่ำนั้นหวา คือน้อยแท้ผู้ชาย <laughs> เล่นซะลูกเล่นซา ตัวตึงบ่นั่นตัวตึงบ่ย่างไปนั่นแม่นตัวตึงบ่ ตัวตึงเด้อ <laughs> ตัวตึงบ้านโนนทรายแม่นเนาะ <laughs> นะครับนี่บรรยากาศนะครับ โอ้เก่ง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 มากเลย <laughs> นี่นะครับอยากให้พี่น้องเห็นนะครับกับบรรยากาศโรงหัวโรงเรียนนะครับ คุณครูอยู่บ่นี่คุณครูอยู่ข้างในบ่ ฮะคุณครูอยู่ไสอยู่ข้างในห้องติ อ๋ออยู่ห้อง นี่ครับ บรรยากาศโรงเรียนนะครับนี่อาคารเรียนนะครับ ตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว ตัวตึงบ้านโนนทรายไว้เนาะอันนี้บ้านโนนทรายบ้านห้วยทราย บ้านห้วยทรายตัวตึงบ้านห้วยทรายมาแล้วนะฮะ <laughs> ฮู้จักตัวตึงบ่ฮู้จักเนาะตัวตึง <laughs> ครับกับบรรยากาศโอเคครับนี่บรรยากาศโรงเรียนนะครับโรงเรียน บ้านห้วยทรายนะครับนี่ธงชาตินะครับเสาธงชาตินะครับ นี่แหละครับเป็นโรงเรียน ระดับประถมศึกษานะครับของ นี่ครับโรงเรียนนี่นะครับ โรงเรียนประถมเขาจะมีฮอด ป.5 เนาะฮะ แล้วก็มีมัธยมศึกษาก็จะมีให้ตั้งแต่ ป.1 ฮอด ป.7 เอ้ย ม.7 นะครับ ม.1 ฮอด ม.7 นะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเนาะนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอยู่ในนี่นะครับ หมู่บ้านชนบทของลาวนะครับ พี่น้องนะครับ หมู่บ้านชนบทของเขานะครับ กับสภาพบ้านเฮือนต่างๆ นะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งเอาความบันเทิงนะครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ นะครับ บ่ต้องคิดหยังหลายครับผมนะครับ ผู้ใดมีจิตใจเมตตานะครับ อยากจะเอาเงินมาซอยเหลือโรงเรียนก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ หรือเลี้ยงอาหารน้องๆ ก็ดีนะครับ ติดต่อผมมาได้เด้อครับเด้อ ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมยินดีที่นำเสนอ นำมาตอบสนองความต้องการของพี่น้องได้นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการอุปการะคุณนะครับ อุปการะเด็กน้อยนักเรียนหรือว่าโรงเรียนนะครับ ซอยๆ กันไปเนาะครับเนาะ <laughs> โอเคครับผม นี่ก็บรรยากาศให้ผมให้เห็นรอบๆ นะครับ นี่ก็เพิ่นก็ปลูกผักสวนครัวนะครับเนาะ ปลูกผักสวนครัวนะครับ เอาไว้อยู่ไว้กินเองนะครับ นะครับ ออกบักหุ่ง บักหุ่ง บักกอมีเบิดนะครับ บักม่วง บักมี่นะครับ หมากลำยงลำไยเขาปลูกไว้กินเองเลยครับ นะครับ กับบ้านเฮือนนะครับ ครับ กับบรรยากาศนี่นะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ